สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้อุ้มสิพาทุกคนย่างชมวิว ชมวิวกับอีหนม อันดับแรกนางเอกของเฮาเหี่ยวซะก่อน ป๊าด เหี่ยวโดนแท้ สิพาไปเบิ่งไอ้น้อยเฮ็ดทางกับรถแมคโครจ้าทุกคน อีหนมมันจอดแล้วมันย้านรถ น้อยอยู่ไสวะ น้อยเด้ น้อยเด้ บ่ได้เอาเสียกยาวมาจ้าทุกคน <laughs> เสียกสั้นๆ หนึ่ง เบิ่ง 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 มันย้านรถ มันย้านรถ เบิ่ง ถอยแล้ว น้อย น้อยตัวหันแหม น้อยไหม น้อย น้อย เอา อุ้ย น้อย น้อยเฮ็ดหยังวะ โอ้ เพิ่น เพิ่นจ้าทุกคน ทั้งย้านรถ ทั้งอยากไปหาเขา ไปดู ย่างไปซอกมึงดู ใช่ปะ มึงหน่อยดู รถแมคโครมาเฮ็ดทางจ้ะทุกคน ฝนตกน้ำมันไหลแฮงเมื่อกี้นี่ น้ำมันนั่นเซาะถนน น้อยตัวหันแหม น้อย เอา น้อยไหมลูก น้อย พุ้นน่ะ น้ำไหลอยู่พุ้น น้อย <laughs> มันย่าน เอา พ่อใหญ่แมคโครลาวมาแต่งทาง ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ โอ้ย ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ โน โน มา เงียบ เห็นรถพ่อใหญ่แมคโคร โน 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 โอ้ย แล้วสิล้ม โน นม ตีดิ โอ้ย ปุ้นนะ พระอาทิตย์บ่ทันได้ลงอยู่ ตักไปไส ตักไปฮอดไส เธอเซาได้ตักไป เธอเซาตักแล้วบ่บัดนี้ เห็นคนแปลกหน้าบ่ได้เห่าตลอด จั่งใด๋สิไปพบพ้อแฟนคลับได้นี่แบบนี้ รถมาแล้วเพิ่นย้าน ถอยแล้ว หาหม่องหลบแล้ว อุ้ย อิหยังวะ รถสิมาเอาหมาอีกแล้ว รถสิมาเหยียบหมาอีกแล้ว รถนี่ <laughs> โอ้ย หนมย้านรถ ไปไส หือ ย้านรถ ย้านรถแมคโคร หือ ย้าน ย้าน อุ๊ย น้อยตัวหั้นแหม น้อยตัวนั้นแหม เบิด เบิด
ขี่บ่
ดมดาก ดมดาก โอ้ ดมหำ ดมหำ
อยากมันจะคู่กูตายกว่า
เอา <laughs> โอ้ย อือเด้อ อือเด้อ อู้ ฮ้อน นั่งใส่เฮ้าหนม นั่งเบิ่งใส่วะ <laughs> พี่เตยยาน เตยยานเอานั่งลงนั่งลง เฮ้ย
ต้องตัดหญ้ายากเลย
เปิ้นอ่ะเปิ้นอ่ะไปหาหน่อยเร็ว ไปหาหน่อยเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปุ่นอ่ะ ปุ่นอ่ะ โอ้ย <laughs> คักหลาย คักหลาย มาแล้ว รถแมคโครมาแล้ว มาพี่แล้วมาพี่แล้ว พี่มาพี่ มาพี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง บูบูเอินหน่อยดูนั่น เอินหน่อยดู เอินหน่อยดู บูบู <laughs> ไปถ่ายรูปพ่อเราเห็นไหมคุณ หาวนอนแล้วอีตุย เอิ้นหน่อยเร็ว เอิ้นหน่อยเร็ว จะเฮ็ดอีหยัง ตอย ตอยเอิ้นหน่อยเร็ว เอิ้นหน่อยมาหาเร็ว เอิ้นหน่อยมาหาเร็ว อู้เร็ว หางเพิ่น ไปหาหน่อย โอ้ย โอ้ย หน่อยมาแล้ว พุ่นนะ พุ่นนะ ไปหาหน่อย พุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ย โอ้ย หมาเอ้ย
กลับมาที่เก่า เออ มา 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 ผมละ ไปใส่ ลงแล้ว ลงแล้ว ไปใส่ลูก ไปอื้อๆ บ่ อื้อๆ อยู่บ่
แล้วสิตักขึ้นมาพี้ได้บ่
ตักค่อนโค้งละ ไอ้ตักดินมาใส่แล้วเคลียร์ดินออกให้ไหม
ตักฮอดโค้งนี้นึงบ่ เพราะว่าน่าจะเป็นดินคนอื่นละมั้งเนาะ
ฮะ
มันน่าจะเป็นดินคนอื่นละมั้ง
ดินไผแล้วก็บ่สนดอก อยู่ข้างทางมันก็ยังไปเอาอยู่ มากของเขามุนเบิดเนาะ
ดินหลวง
เนี่ยแล้ว เราเนี่ยแต่เพียงหมดแล้ว
ไปแล้วจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้อุ้มได้ด้วยจ้า แล้วมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ